สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะ แนวทางเด่นล่างแม่นๆ เอามาฝากมาต้อน มาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ตัวหนังสืออันข่อยถืกน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ละลายหาย อันนี้เป็นล่างสูตรที่สองนะคะพี่น้องค่ะ เมื่อวานลงให้สูตรหนึ่งนี่ มื้อนี้ลงให้สูตรสองนะคะพี่น้องค่ะ เป็นอีกสูตรหนึ่งที่เดินดี เลขก็บ่ชนกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่ฮู้ว่าสูตรใดสิหลุด สูตรหนึ่งกับสูตรสองนี่ ที่ได้เดินมาหกงวดคือล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ล่างอย่างเดียว มันคือบ่ชนกัน ถ้ามีชนกันเนี่ยก็คือโปเชะเฮาเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขหลักหน่วยชนกันที่ 8 กับ 7 เลขสูตรที่สองนี่ได้มา 87 88 97 98 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ 88 มันสิมาอีกบ่ 87 88 เลข พ.ศ. 87 นี่ 86 68 67 68 นี่ยังบ่ได้ออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลข พ.ศ. บ่แม่น 87 นะคะ 68 86 ขอโทษขออภัยค่ะ เว้าผิดค่ะพี่น้องค่ะ เลข พ.ศ. มันสิอยู่สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนี่สิเป็นเด่น 8 กับ 7 คือกันค่ะพี่น้องค่ะ ชนกันที่เลขเด่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้ได้ 87 88 98 97 97 98 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรที่สองของเฮานี่เป็นความเชื่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเพียงตัวเลขที่คำนวณออกมา ก็บ่ได้การันตีว่ามันสิเข้าอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันบ่ชนกัน ก็บ่กล้าฟันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบ ขอขอบคุณหลายๆ ที่มาคอมเมนต์ที่มาติชมค่ะพี่น้องค่ะ ฝากขอบคุณมาอีกครั้งหนึ่งผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 87 88 97 98 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เบิ่งตัวเลขแล้วพาชมสวนอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ออนซอนบักฮุ่งข่อยบ่ บักพริกก็กำลังสุกอร่าม ใบกะเพรา สะระแหน่ หอมเปรย์ มะเขือ กระถางนี้เป็นผักกาดกวางตุ้ง ต้นหอม ตะไคร้ เมื่อก่อนนี่สิมีไอ้ข่านำ แต่ว่าข่าน่ะม้างออกไปแล้ว มะนาว ยังแต่บักพร้าวกับบักส้มโอบ่ทันมีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงต้นนี้ปลูกมาได้2 ปีแล้ว เนื้อกะเพลี้ยลงเนื้อกะออกดอกออกยอดเนื้อกะเพลี้ยลงเนื้อกะออกดอกออกยอดยองสันนะคะพี่น้องค่ะ บักนาวบักนาวมีอีกสองต้นนะคะพี่น้อง เอาก่อนสิจบคลิปเฮาเบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อค่ะ ขอให้รวยๆถูกรางวัลที่ 1 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ